สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Coin Master นะครับ EP ที่ 3 นะครับ วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาบอกว่า คลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาแจก Collection การ์ดนะครับสำหรับเกม Coin Master นะครับ สำหรับ Collection ที่ผมจะมาแจกนะครับ จะมีทั้งหมด 6 Collection นะครับ 6 Collection แรกเลยนะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยง รูปปั้น สัตว์ป่า สิ่งของ อสุรกาย แล้วก็ขนมหวานนะครับ การ์ดทั้งหมดนะครับที่ผมจะแจกก็คือ ทั้งหมดที่ผมมีเลยนะครับในคอลเลกชันต่างๆ ที่ผมพูดไปนะครับ อย่างเช่น สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เพื่อนๆอยากได้ใบไหนก็ได้นะครับ ที่ผมมีในสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอยากได้ใบไหนก็ เพื่อนๆก็ดูไว้เลยนะครับ ทั้งหมด6คอลเลกชันนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ การ์ดทองนะครับ การ์ดทองคือตอนนี้คือยังไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ ฉะนั้นก็คือยกเว้นการ์ดทองนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆไม่ได้นะครับ กติกาง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไปเลยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ที่ผมจะมาแจกการ์ดนะครับ ข้อที่2นะครับ ให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผมแจกการ์ดนะครับว่าเพื่อนๆต้องการการ์ดอะไรนะครับ ข้อที่3นะครับ ผมจะแจกการ์ดนะครับ ให้สำหรับคนที่มาเม้นเป็นคนแรกสำหรับการ์ดใบนั้นๆก่อนนะครับ ให้สิทธิ์คนที่มาก่อนได้ก่อนนะครับ ข้อที่4นะครับ ผมขอสงวนสิทธิ์ในการแจกการ์ดนะครับ คนละไม่เกิน2ใบนะครับ โดยที่จะการ์ดไม่ต้องซ้ำกันนะครับ อย่างเช่น เพื่อนๆอยากได้โดนัทนะครับ มีเพื่อนๆท่านหนึ่งอยากได้โดนัทนะครับ2ใบแบบนี้ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเพื่อนอยากได้โดนัทกับคัพเค้กอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ให้ได้นะครับ คนละไม่เกิน2ใบนะครับ เพื่อที่จะเหลือไว้ให้เพื่อนๆท่านอื่นที่เขาต่อคิวอยู่ ที่จะได้ รับการ์ดไปด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะได้การ์ดนะครับใน6คอลเลกชันแรกนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับจำนวนการ์ดมีจำนวนจำกัดนะครับ มาช้าอาจจะอดได้เลยนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะแจกการ์ดใน EP ต่อไปนะครับ ไม่ใช่ EP นี้นะครับ จำนวนการ์ดอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับ ตามที่ผมบอกไปนะครับ อย่างเช่น มีสินค้าแบบเป็นการ์ดหายาก อย่างเช่น L Tiger นี่ผมก็แจกนะครับ ผมแจกทุกใบนะครับ ยกเว้นการ์ดทองนะครับ เพราะมันแจกไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาแจกการ์ดอะไรต่ออีกเพื่อนๆก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ